วันนี้วันที่ 3 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 วันนี้จะพูดเรื่อง พระอุปสีวเถระ ผู้บรรลุอากิญจัญญายตนฌานก่อน ในสมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระพระองค์นั้น พระเถระนี้บวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมวัน ต่อมาได้พบพระพุทธเจ้า จึงปูลาดหญ้าให้ประทับนั่ง และบูชาด้วยดอกสาละ พระอุปสีวเถระเล่าไว้ภายหลัง บรรลุพระ อรหันต์แล้วว่า ท่านสร้างอาสมอยู่ที่ภูเขาอโนมะ เป็นสถานที่รื่นรมด้วยสายน้ำ ปลา เต่า ต้นไม้หลากชนิด นก ราชสีห์ เสือและหมีเป็นต้น นอกจากนั้นยังมีปีศาจ อสูร กุมภัณฑ์และผีเสื้อน้ำ มีพวกฤาษีเป็นศิษย์จำนวนมาก ห้อยคนโทน้ำ นุ่งหนังสัตว์ สวมชฎา และมีหาบอยู่ใกล้กับอาสมของท่าน พวกเขาถือหม้อโลหะไปนำอาหารมาจากอปรโคยายานทวีป ปุพพวิเทหทวีป อุตรกุรุทวีป มาบริโภคร่วมกัน พวกศิษย์ของท่านล้วนมีเดชรุ่งเรือง วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าปทุมุตตระทรงบาทเสด็จมาเพื่อบิณฑบาต หัวหน้าฤาษีเห็นแล้ว ได้ปูลาดหญ้าและโรยด้วยดอกรัง ทูลเชิญให้ประทับนั่ง จากนั้นท่านรีบไปบนภูเขานำกฤษณาขนุนผลโตมีกลิ่นหอม ยกขึ้นบ่าแบกมาจัดถวาย และนำกฤษณาลูบไล้ถวายกลิ่นหอม พระพุทธเจ้าทรงเสวยแล้ว ประทับอยู่ในถ้ำกลางพวกฤาษี ตรัสพยากรณ์ว่า ผู้ใดได้ถวายผลขนุน กฤษณา และอาสนะแก่เรา โภชนาหารดังจะรู้จิตคนผู้นี้จะเกิดขึ้นทั้งในบ้าน ในป่า ที่เงื้อมเขา หรือในถ้ำ คนผู้นี้บังเกิดในเทวโลก หรือมนุษย์โลก จักอิ่มเอิบบริบูรณ์ด้วยโภชนาหารและผ้าทั้งหลาย จักรื่นรมอยู่ในเทวโลกตลอด 30,000 กัป จักเป็นพระจักรพรรดิพันครั้ง ในแสนกัป จักมีพระศาสดาพระนามว่าโคตมะเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ผู้นี้จักเป็นทายาทในธรรมของพระศาสดาพระองค์นั้น เป็นโอรสอันธรรมนิรมิต จักได้เป็นสาวกของพระศาสดามีชื่อว่า อุปสีวะ จักกำหนดรู้อาสวะทั้งปวงและพึงทราบอดีตชาติสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ ตามที่กล่าวแล้ว สมัยพระพุทธเจ้าโคตมะท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์กรุงสาวัตถีต่อมาได้เป็นศิษย์ภาวรีพราหมณ์ปุโรหิตของพระเจ้าแผ่นดินโกศลและติดตามอาจารย์ออกบวชเป็นดาบสอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโคทาวรี อุปสีวมานพทูลถามปัญหาเป็นคนที่หก ท่านทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้สักกะ คือผู้มาจากสากยะตระกูลข้าพระองค์ผู้เดียวไม่ได้อาศัยธรรมหรือบุคคลใดแล้วจึงไม่สามารถข้ามห้วงน้ำใหญ่ คือกิเลสได้ข้าแต่พระองค์ผู้มีสมันตจักขุ ขอพระองค์โปรดตรัสบอกอารมณ์ที่เมื่อข้าพระองค์ได้อาศัยแล้วจะพึงข้ามห้วงน้ำคือกิเลสนี้ได้พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าดูก่อนอุปสีวะเธอจงมีสติเพ่งพิจารณาอากินจัญญายตนะสมาบัติยึดเอาเป็นอารมณ์ว่าไม่มีอะไร รู้ด้วยวิปัสสนาดังนี้แล้วก็จะข้ามห้วงน้ำได้ เธอจงละกามทั้งหลายเป็นผู้งดเว้นจากความสงสัยทั้งหลายพิจารณาเห็นธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาคือนิพพานทั้งกลางวันกลางคืนเถิดอธิบายท่านว่าอุปสีมานพได้อรูปฌานที่สาม คืออากินจัญญายตนะ ท่านไม่รู้ธรรมเป็นที่อาศัยแม้มีอยู่นั้นคือฌานนั้นไม่มีอะไรเป็นอารมณ์พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงธรรมเป็นที่อาศัย และทางอันเป็นเครื่องนำออกไปให้ยิ่งขึ้นคือเจริญเนวสัญญานาสัญญายตนะและการใช้วิปัสสนาปัญญาพิจารณาอรูปฌานอุปสีวมานพทูลถามต่อว่า บุคคลใดเป็นผู้ปราศจากราคะในกามทั้งปวงและสมาบัติอื่นอาศัยอากินจัญญายตนะสมาบัติน้อมใจไปในสัญญาวิโมกข์ชั้นสูงบุคคลนั้นไม่หวั่นไหวดำรงอยู่ในพรหมโลกชั้นอากินจัญญายตนะนั้นได้หรือพระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าอุปสีวะผู้ใดปราศจากราคะในกามทั้งปวงละสมาบัติอื่นคือละสมาบัติเบื้องต่ำหกคือ รูปฌาน 4 อรูปฌาน 2 อาศัยอากินจัญญายตนะสมบัติ สมาบัติน้อมใจไปในสัญญาวิโมกข์ชั้นสูงหมายถึงสัญญาสมาบัติอันเป็นคุณธรรมชั้นสูงที่บุคคลบรรลุมี7คือรูปฌาน 4 อรูปฌาน 3 เว้นเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติผู้นั้นไม่หวั่นไหวย่อมดำรงอยู่ในพรหมโลกชั้นอากินจัญญายตนะนั้นได้ อุปสีวมานพกราบทูลถามต่อว่าถ้าบุคคลนั้นไม่หวั่นไหวดำรงอยู่ในพรหมโลกนั้นมานานนับปีไม่ได้ไซ ผู้นั้นเป็นผู้หลุดพ้นแล้วจากทุกข์ต่างๆในอากินจัญญายตนะพรหมโลกนั้นแหละเป็นผู้สงบเย็นหรือว่าวิญญาณของผู้นั้นจะพึงถือปฏิสนธิอีกพระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าอุปสีวะมุนีพ้นแล้วจากนามกายและรูปกายด้วยอริยมรรคสี่ย่อมถึงการตั้งอยู่ไม่ได้กำหนดนับไม่ได้ฉันใดเปลวไฟถูกกำลังลมพัดดับไปแล้วก็ย่อมถึงการตั้งอยู่ไม่ได้ไม่ถึงการกำหนดนับว่าไปสู่ทิศโน้นทิศนี้ฉะนั้นทรงอุปมาด้วยการดับของไฟ กับการปรินิพพานของพระอริยสาวกผู้เกิดอยู่ในอากินจัญญายตนะภพนั้นอุปสีวมานพทูลถามต่อไปอีกว่ามุนีนั้นถึงความสลายไปหรือว่าไม่มีหรือว่าไม่แตกทำลายเพราะมีความแน่แท้พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่ามุนีพูดถึงความสลายไปย่อมไม่มีอะไรเป็นประมาณก็ชนทั้งหลายจะพึงกล่าวมุนีนั้นด้วยกิเลสใดกิเลสนั้นย่อมไม่มีแก่มุนีนั้นเพราะเมื่อมุนีนั้นถอนธรรมคือหมายถึงธรรมฝ่ายทุกข์ทั้งปวงได้เด็ดขาดแล้วแม้ทางแห่งวาทะทั้งปวงท่านก็ถอนได้เด็ดขาดด้วยทางแห่งวาทะได้แก่กิเลสขันธ์และอภิสังขารเพราะเป็นที่มาของการบัญญัติเรียกว่าเป็นมนุษย์และเทวดาเป็นต้น พร้อมกับการจบพระคาถานั้นก็มีผู้บรรลุธรรมจักษุทั้งที่เป็นมนุษย์และเทวดาส่วนท่านอุปสีวมานพและศิษย์บริวาร 1,000 คนบรรลุพระอรหันต์ และได้รับการอุปสมบทแล้วด้วยเอหิภิกขุแล้วประกาศว่าตนเป็นสาวกพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระศาสดา ต่อมาท่านกล่าวไว้ว่า การที่เราได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นผู้นำ เป็นลาภที่เราได้ดีแล้ว วิชาสามเราได้บรรลุแล้วโดยลำดับ ในบ้านก็ตาม ในป่าก็ตาม ที่เงื้อมเขาก็ตาม ในถ้ำก็ตาม โภชนาหารดังจะรู้ความดำริของเรา ย่อมมีแก่เราทุกเมื่อ เพราะได้เคยถวายขนุนแด่พระพุทธเจ้าปทุมุตตระ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดี